สวัสดีค่ะทุกคน daidookdik ค่ะ คลิปที่แล้วที่เราต่อคันนี้ไปนะคะ Magnum Saber นะคะนี่ โฟกัสหน่อยสิ โฟกัสโฟกัสรถ คลิปนี้เราก็เลยจะมาต่ออีกคันเช่เด้ คันนี้เป็น Sonic Saber นะคะ วันนี้จะมาลองต่อแบบจริงจังอะ วันนี้จะมาลองต่อแบบจริงจังให้ดูนะ ไม่รู้ว่าจะชอบกันหรือเปล่านะคะ ก่อนจะไปดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ และกด Subscribe ด้ายดุกดิกด้วยนะจ๊ะ ไปดูกันเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันเลย ข้างในก็จะมีเป็น ตัว body นะคะ โครงรถกับอะไหล่ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นแบบช่วงล่างนะ ยางรถคือแบบสภาพเก่ามากอะเก่าเก็บ <laughs> แล้วก็จะมีพวกเกียร์พวกเพลานะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้เป็นล้อ แล้วก็สติกเกอร์ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือครีมตัดแล้วก็ไขควงนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลย อันนี้เป็นสกรูกับ roller เดี๋ยวเราจะประกอบ roller เข้ากับตัวรถก่อนนะคะ ชิ้นเล็กมาก เราก็จะหมุนได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปติดสติกเกอร์นะคะ โอเคค่ะ เราติดสติกเกอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาประกอบช่วงล่างกัน มันคือเกียร์นะคะ เกียร์ อันนี้เรียกว่าอะไรไม่รู้ <laughs> ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อันนี้เป็นล้อ ล้อหน้ากับล้อหลังมันจะไม่เท่ากันนะ ยางรถสองด้านมันจะไม่เหมือนกันนะคะ มันจะมีด้านหนึ่งที่แบบเป็นทรงตัดหน่อย อีกด้านหนึ่งมันจะนูนๆออกมา ด้านนูนนี่คือเอาไว้ข้างนอกนะคะ แล้วก็ด้านที่เป็นทรงตัดนี่เอาไว้ชิดกับขอบล้อรถ แบบนี้นะคะ นี่ เรียบร้อย อันนี้เส้นเล็ก เส้นเล็กนี่คือล้อหน้านะคะ แล้วเราก็ประกอบล้อเข้าไปแบบนี้ เรียบร้อย ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของมอเตอร์กันนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็เอามอเตอร์มาใส่ มอเตอร์จะมีด้านโค้งแล้วก็ด้านที่เป็นทรงตัดนะคะ เอาด้านโค้งหันลงมานะคะ แล้วก็ใส่เกียร์นะคะ โอเค แล้วเราก็ประกอบมอเตอร์เข้ากับรถนะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรไม่รู้ แผ่นทองแดงปะ โอ้เรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ สลับสวิตช์ได้นะคะ ความจริงตรงนี้ต้องใส่ฐานนะคะ แต่ว่าเราไม่มีฐาน <laughs> อันนี้จะเป็นที่ครอบฐานนะคะ เวลารถขับชนอะไรฐานจะได้ไม่กระเด็นออกนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็มาประกอบรถเข้าด้วยกัน ตรงนี้จะเป็นตัวล็อกโครงรถนะคะ ตัวยึดอะใช่ไหม นี่เรียบร้อย เสร็จสมบูรณ์ เย้ อ้าว ยังไม่เสร็จ ยังเหลือ roller ด้านหน้าอีกสองข้าง <laughs> โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นคลิปรีวิวการประกอบทามิย่าครั้งแรกนะคะ ก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็จะปรับปรุงในคลิปต่อๆไปนะ ชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ